เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็จะทำให้บริเวณประเทศไทย ในช่วงสิ้นปีนี้จนถึงปีใหม่ก็จะอากาศหนาวเย็นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับและในขณะเดียวกันภาคใต้เองก็จะมรสุมที่พัดปกคลุมก็จะมีกำลังแรงขึ้นก็จะทำให้ภาคใต้ของเรานั้นมีฝนกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงของสิ้นปีจนถึงปีใหม่นี้นะครับผมก็ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยเองก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่หนาวเย็นในช่วงส่งท้ายปีนี้ด้วยนะครับแล้วก็ภาคใต้เองก็ระมัดระวังในเรื่องของการกระจายของฝนที่เพิ่มมากขึ้นและฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับและชาวเรือบริเวณทางด้านอ่าวไทยก็ระมัดระวังในการเดินเรือในช่วงวันเวลาดังกล่าวไว้ด้วยเนื่องจากว่าคลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะครับ เข้ามาดูฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคมนี้นะครับเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนเอง จะเป็นลักษณะของอากาศเย็นที่ปกคลุมอยู่นะครับจึงทำให้ความชื้นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยนั้นมีน้อยลงไปนะครับแต่สำหรับภาคใต้เองนั้นยังมีฝนที่เกิดขึ้นและการกระจายที่ดีอยู่นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ได้นะครับฝนตกหนักก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับส่วนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็มีแนวโน้มฝนทางด้านภาคใต้ก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับผม การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับเนื่องจากความกดอากาศสูงที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยนั้นได้ถอยออกไปนะครับจึงทำให้บริเวณประเทศไทยนั้นมีแนวโน้มว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาได้นะครับและบางพื้นที่ก็อาจจะมีอากาศที่ทรงๆตัวอยู่นะครับส่วนในวันที่ ยี่สิบแปด เองนะครับก็อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ไปเล็กน้อยนะครับเปลี่ยนแปลงในทางเพิ่มขึ้นและก็ลดลงได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ มาดูคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยในช่วงของวันนี้กันนะครับเนื่องจากว่ามรสุมที่พัดปกคลุมทางด้านอ่าวไทยและทะเลมานั้นมีกำลังอ่อนลงไปจึงทำให้บริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงอยู่ประมาณหนึ่งเมตรอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับส่วนทางด้านทะเลอันดามันนะครับถ้าใกล้ฝั่ง ก็อยู่ประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งออกไปก็มีคลื่นสูงอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ มาติดตามพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้กันนะครับภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิมีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสาม องศาเซลเซียสและอาจยังคงมีน้ำค้างแข็งเป็นบางพื้นที่ได้นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดภูมิอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆส่วนมากกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีโอกาสได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่เป็นฝนน้อยถึงปานกลาง อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆส่วนมากกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ครับในช่วงนี้นะครับ บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิจะสูงขึ้นถึง สาม องศากับมีหมอก